ฝนนี้มันก็ถนนสวย หญ้าขึ้นเขียวเต็มไปหมดเลยหน้าฝน สามแยกอีเทิร์นซีบอร์ด2ครับ สะพานข้ามถนนหมายเลข331ครับ สะพานไม่ค่อยดีคุกคัก คุกคักคุกคักอย่างนี้ พี่ใหญ่เขาก็ชะลอตัวขึ้นสะพาน สะพานข้ามถนนหมายเลข331ครับ โอ้บรรยากาศดีมากวันนี้ พี่ใหญ่เร่งเครื่องลงเวลาลงสะพานพี่ใหญ่เครื่องจะแรง วิ่งตรงไปก็จะไปสัตหีบไประยองไปพัทยาไปเหลืองแหลมฉบังครับ โอ้พี่ใหญ่รีบ ไปส่งงานเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> พี่ใหญ่เครื่องแรงรีบเดี๋ยวไม่ทันส่งงาน ถนนหมายเลข331ครับ วิ่งตรงไปก็จะไป สัตหีบไประยองไปพัทยาแหลมฉบังครับ วิ่งมาจากถนน3138บ้านบึงบ้านค่ายครับ ข้ามสะพานมาก็มาลงเชื่อมถนนหมายเลข331ผ่านนิคม WHA2 แยกมาปูเขาคันทรงศรีราชาครับ บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นแยกมาปู ชิดซ้ายก็จะไปบ้านค่าย ระยองครับวิ่งตรงไป บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแยกมาปูวิ่งมาจากบ้านค่ายครับเพื่อเชื่อมต่อถนนหมายเลข331หรือจะไปบ้านบึงก็วิ่งเข้าไปได้ครับ แยกมาปู ช่วงนี้รถใหญ่วิ่งค่อนข้างออกเยอะจะวิ่งไป ผ่านเข้าไปท่าเรือไปนิคม ไประยอง ถนนหมายเลข331วิ่งตรงไปก็จะไปสัตหีบไประยองไปพัทยาไปท่าเรือแหลมฉบังครับ บริเวณหน้านิคมปิ่นทอง5นิคม WHA2 แยกมาบปูเขาคันทรงศรีราชาครับ นิคมเปิดใหม่แถวนี้นิคมเล็กยังไม่ใหญ่รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถนนหมายเลข331ครับวิ่งตรงไประยองสัตหีบพัทยาท่าเรือแหลมฉบังครับ บริเวณนิคมปิ่นทอง5สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ